สบายดีพี่น้อง โอ้ย เจ็บเด้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ เข้าป่า มาเลี้ยงควายกะพ้อเห็ด มาเบิ่งคนหาเห็ดสิเห็นเห็ดบ่ เห็ดเห็นไว้แล้วยังบ่เห็น เห็ดเห็นไว้แล้วยังบ่เห็น ผู้นำตีนก็เหยียบแหละ เอ้า เหยียบเห็ดเบิดแล้ว
เห็ด เห็ดนี่
มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง
ฝนตกใส่ ฝนพ่นออก
ฝนตก นี่ นี่ดอก นี่สองดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ ป๊าด คักอีหลีพี่น้อง เห็ด เห็ด มีแต่เห็ดกับเห็ด ฝนก็ตกริน มัวไปเลย ฝนตกน้ำถืกพี่น้อง ปิ้น ป้า เหยียบเห็ด พี้อยู่พี้กะ โอ้ เห็ด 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 โทรศัพท์ก็รั่วไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง จะเบิ่ง จะเบิ่ง เห็ดปวก ผู้เอาก็เหยียบ ผู้ถ่ายก็เหยียบ จะเบิ่งพี่น้อง ป้า คักอีหลี ดวงดีแฮงอีหลีมัน คุ้ม คุ้ม เอาน้ำเหี่ยไปนำให้ได้ดอกนี่ นี่ เนี่ยโห เดี๋ยวมันเหี่ย ป้า คักอีหลี
เหลือออกยามนั่นบ่ หากะมาออก
บ่ เห็ดปวกอย่างเดนี่เนาะ
ปวกจิก ปวกดอ
เห็ดปวกจิกบ่ ข้อยเห็นบ่ได้แม่นในนี่ได้ พุ้น ในนี่ก็เห็นดอกอยู่ พุ้น เห็นอยู่ ย่างเข้ามาเบิ่งหน่อไม้
ยังมีอีก
ย่างเข้ามาส่องเบิ่งหน่อไม้
มีบ่อนหนึ่งอีก
เด้หาต่อกันไปหาหลาย นี่ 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 สองดอก สามดอก สี่ดอก อ๋อ เอาคักๆ ดู อย่าบังก็มือค่ะ
โอ้ ฝนก็ตกริน
ฝนก็ตกรินหยีๆ เบิดมื้อพี่น้อง พายุก็เข้า เอาให้มันเบิดเด้อ
พายุคาซิกิ พายุหยังเด้เนาะ อยู่ไต้ฝุ่นบ่
พายุหยัง เดี๋ยวเอาเห็ดก็บ่ได้เบิด บ่อนเจ้าจิ้ม
พายุคาซิโกะ
บ่อนเจ้าจิ้มหั่น นี่ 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 ตัวนี้ สองดอกตัวนี้ โอ้ย โทรศัพท์ข่อยมัวหมดเลย พี่ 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 อ๋อ คักอีหลี ปืด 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 นี่ นี่ ดอกใหญ่นี่ เนาะฮะ มือต่อยก็ล้ม โอ้ พี่บ่อนเห็นพี่ อันนี้
อยู่นี่บ่แม่น
แม่น ในนี่ก็เห็นพี่ บ่อนพี่ พี่เห็นพี่ เห็นบ่ ผู้ข้างมันน่ะก็ป้องคักอีหลี โอ้ เอาคักๆ เอา คักอีหลี เอาเด้
ควายจะเอาไปเลยจ้ะ
เปียกเบิดเลย ฝนตกพี่น้อง
ตัวเดียวนะ
ผูกตัวเดียว ควายกับไปพวกควายอะ ลอยแคนเด้ คักอีหลี ได้หาเหี่ยนำหาบ่อนเอาค่ะ ปล่อยเด้อ มันจะแตกพี่ น้ำตีนเจ้าก็มีแต่ไอ้ของพี่แก้วนี่ ปล่อยเด้อ คนสิมาเห็นแล้วเนาะ แตกเบิดเลย นี่เนาะ เปิดออก เปิดออก คักอีหลี โอ้ คักอีหลีนี่ อยู่ในแคมทางรถก็แล่นกายอยู่
มันไปเฮือนดี
ใครตาย
ไอ้ซี
ซีใคร
พ่อบ้านซีตาย
ได้ค่ะ นี่ใบตองบังไว้ค่ะ พ่อบ้านซีใช่ไหม
ซีมันทำตาย
บ่ได้เบิดจะเอา พี่ ไอ้ก็ โอ้ย หยุด หยุด
โอ้ย ว่าอะไรหลุดไปจ้ะ
เอา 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 เต็มหมด อย่าจมนะ ค่อยๆ หลุดมันก็จะไปฮอดไสบ่ ฮอดเข่ากะเจ้ามันก็อยู่
พู้นแหละ วำๆ ฮอดนา บ่ระบาสว่างพู้นแหละ
ไปอยู่หั่นบ่
มันบ่อยู่ติ
พี่ ทางนี้แฮงคักเนาะ โอ้ คักอีหลีดิ โอ้ย ลอยเด้ ตั้งกุบให้อันโทรศัพท์นี่ลอยเบิดแขน โอ้ อย่าบัง อย่าบังมือกะ เปิดออกแน่ใบตอง ไปเหยียบนำเลยพี่น้อง นี่ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ ในเงามันค่ะ นั่นอยู่ในเงา เจ้าก็เก็บทางนี้ดีกว่า หมาอย่าบังมัน เม็ดหักแล้ว หักคักเลย นี่ดอก นี่เห็นปะ เต็มอยู่นะมันนี่ นี่ พี่น้อง เห็ดพี่ คักคักคักอีหลีนี่ เหยียบหักบ่แหละ ป๊า ข่อยเหยียบหักเบิด
เขียนแบบบ่เอา โอ้ ว่ามาเอาอันนี้ มาเอา
นี่ นี่ นี่
เอาเห็ด
โอ้
มันก็เสีย เอามีดมาว่าเอาบ่
มันบ่เห็นกะบัง พี่เต็มอยู่ เห็ดนี่ มีแต่เห็ดเด้อ เห็ดปวกอันนี้ แต่ว่าดอกมันบ่ใหญ่ ถ้าดอกมันใหญ่คือสิคัก คักอีหลี จิ้มลงยังเลิกแต่ดอกน้อยๆ นี่ บ่เปียกย้อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย บ่เปียกย้อนเอาเห็ด นี่ เต็มอยู่ <laughs> เสียงดึงเอาเห็ด นี่ คักอีหลี เจ้าก็อย่าจิ้มลงเลิก กลัวมันเอายาก นี่ดอกนี่ เบิดแล้วบ่ อ๋อ ก็เดี๋ยวมันเบิด บ่ต้องปกมันเนาะ มื้ออื่นมันยังสิออกอยู่บ่ เจ้าว่าไอ้หอม
หึ เนี่ย ก็โต มันบ่วิดก็เฮ็ดนี่
เอาอยู่บ่ เบิดแล้ว ที่ทางนี้บัดนี้ เหยียบเบิดเลย เหยียบเห็ด พออยู่กับตัวบ่อนนั่งเลย โอ้ คักอีหลี คนก็เปียก พี่ป้อ ไอ้ห้องพี่ ป้อ ต้องคักอีหลีนี่ หลายแท้อันนี้ นี่ นี่ ใช่เลย เป็นอันนี้ นี่ นี่ พี่น้องป้องปาย เห็ด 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 นี่ นี่ อ้าว โทรศัพท์ข่อยเลอะละ นี่ นี่ เฮ้ย เห็นอันดับหนึ่งอยู่ในนี้ นี่ นี่ เห็ดแพแว่อยู่ นี่ นี่ จะเห็ดปวก เบิดแล้วบ่ ยังบ่ได้เบิดอยู่ดอก โอ้ย ทรมานทรกรรม เอาเห็ดเด้อพี่น้อง ไผอยู่ใกล้ๆ ก็มาเด้อ ผู้ อ๋อ แพแว่อยู่ ผู้ แนมไปผู้ก็เห็นผู้ เห็นบ่ ไอ้หง พี่มาเอาอยู่พี่ก่อนเฮ้ย คักบ่ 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 ข่อยเอานำได้ได้นี่หลายเติบนี่ฮะ แม่นหมุ่นบ่แล้วบ่จักในถุงเสื้อ
โอ้ เจ้าบ่เอาเสียมมาเนาะ
เสียดายเด้ ข่อยถือยาก ข่อยย้านพารถล้ม
โอ้ เสียมด้ามน้อยๆ นี่สิยาก เพราะว่าเอาอันนี้มาเอาเห็ด โอ้ย
ข่อยก็คิดว่ามันส่ำนี่เบิดเลยซะดอก ข่อยหักเอาก็ได้ ข่อยก็เลยเอาอันนี้มา กับมันถือยาก พร้อมฝนตกขับรถมา นี่ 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 หานหักไปแล้ว
มือเด้อ มือเด้อ มีดนี่
มือเจ้าหัก พี้ พี้ มีแต่เห็ด เห็ดหักเบิด โอ้ย
บ่ม่วนเด้
เอาบ่ม่วน คือบ่ม่วน
ม่วนแล้วเอามีดเอาเนาะ
<laughs> ยากบ่ พี้ พี้ นั่นพี้ นี่ นี่ เฮ็ดเอาได้เด้ เสียดายแต่ดอกมันน้อย
ฝนตกริน
โอ้ นี่ นี่
เอาเห็ดปวก
ฝนตกรินเอาเห็ดปวก ป้าพี้ ป้าพี้ นั่น นั่น โอ้ พ่ออีแม่กูเอ้ย แม่นหยัง อันนี้มาเห็ดโผเพเวอยู่นี่ จะเบิ่งนี่ไอ้หง เต็มอยู่นี่ โอ้ น้ำกะท่วมมัน ฝนตกรินน้ำท่วมเห็ดปวกเด้อพี่น้อง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หักหมดเลย ข้อยสิหักเอาโลดบ่ทันใจ คัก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  น้ำท่วมเห็ดปวก กล้องลายเบิดแล้ว น้ำฝนถืก ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงฝนปอกแปกปอกแปก นี่นี่ คักอีหลี เสียแต่มันบ่ดอกใหญ่ มันดอกใหญ่แฮงสิได้หลาย เดือนได้เป็นกะต่าพุ้นค่ะ ดอกใหญ่ เห็ดปวกจิกอันนี้ พี้ น้ำท่วมเพิ่น
หัวเทียมก็เอาออกไปทางนี้
น้ำท่วมเพิ่น น้ำท่วมหัวเห็ดปวก จะสิได้เป็นโหล อ๋อ นี่ไงนี่ คักอีหลี เอายาก คิดผิด เอามีดมาให้เพิ่น
มันสิออกไม่มี
นี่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 
ฮะ
มือก็ไวกว่ามีดเนาะ ทางนี้ได้สะ พี้ ป้อ อยู่พี้ก็มีนวดนี่ ดอกเดียวติบ่ <laughs> เห็ดปวกผีบ้าบ่ มาลีออกผู้เดียวอยู่นี่ เฮ้ย สองดอกเฮ้ย อยู่นี่ก็มีนะจ๊ะ ว่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ
ใหญ่ๆ อยู่กับอีนาง พอเขาเข้านาบ่ เขาไปหึงแล้ว
เขาจะค่อยมาพุ้นแหละ เออ หักแล้ว เขาจะเศร้า
ได้อยู่บ่เนาะ ลงในป่าได้ ป่าขนาดในนาในโคกยังลง
โคกได้
มองไป
นั่น โทรศัพท์ลง โทรศัพท์ก็เลย โอ้ย น้ำถืก แต่ว่าสิตาย บ่ทันได้ลงคลิปซ้ำบ่จัก อ๋อ คักอีหลี
น้ำมันหยอดในกุ๊บเห็นบ่
เอ้า ก็บังไว้อยู่ แต่ว่ากุ๊บมันรั่วเสียแล้วได้ซะ
อ๋อ
ใช่ยังอยู่นะ
โอ้ฮะ
อ๋อ พี่ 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 โอ้ พี่ พี่ โอ้ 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 ดอกใหญ่จังเลย โอ้ เห็นแต่ตีนขาแผ่แว่ จะเห็นหางไอ้ของโพดว่าปืดแฮงเนาะเจ้า
ดอก ดอกใหญ่นะ
โอ้ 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 ผู้ ผู้ อ๋อ ผู้ ไปพุ่นก่อน ไปพุ่นก่อน อ๋อ พี่ พี่ มาฮอดพี่เด้อ
เต็มหมดนะโพนนี่ดูสิ
ใช่ อ๋อ ผู้ พี่น้อง ยังไม่หมดนะจ๊ะ ข้อยละคิดว่ามันเบิดแล้ว พี่ ปอแฮงดอกใหญ่นวล อ๋อ ปืด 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 โอ้ พระเจ้าจอร์จยอดเยี่ยม ดวงดีแฮงอีหลีข้อยนะ <laughs> อยู่เทิงหัวโพนผู้ก็มี ป๊าด นี่ นี่ มาจิ้มเอาตัวนี้ก่อน คักอีหลี มันสิไปทาง คัก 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 นี่ คักแฮงอีหลี มีคนอยากเก็บนำแล้วนี่ นี่ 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 ยังอยู่นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่ สองดอกพุ้น เนี่ย
ดอกกันมันบ่หน่อยเนาะ มันมีเห็ดมีดอก
พี่ เฮ้ย จะเอาบ่เบิดมากินให้แล้ว พี่ โอ้ย น่ะ พี่ พี่ เห็ดพี่ คักแฮง นี่ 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 เบิดแล้วติบัดนี้ ฝนก็ตกริน ฝนตกรินน้ำท่วมเบิดแหละพี่น้อง แนมเบิ่งแน่นี่ เบิ่งดู นี่ ข้อยย่างเข้ามาในนี่ น้ำก็ท่วมนี่ บ่อนเอาเห็ด <laughs> น้ำท่วมเบิด ป๊า คักอีหลี
ตาลายไปเลย
ตาลาย <laughs> เบิ่งได้หลายปานใดเบิ่ง อ๋อ เกือบได้โลหนึ่ง ได้อยู่หม้อแกงหนึ่ง เกือบโลหนึ่งพู้นแหละ ถ้าดอกใหญ่นี่ปะ โอ้ เหยียบหมุ่นเบิดนี่ ถ้าดอกใหญ่ยันได้เป็นกะต่า แต่ว่าดอกมันบ่ใหญ่ปานใด โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ฝนตก โทรศัพท์เปียกไปเลย